สังคมทุกวันนี้นะคะ เราอยู่หรือสื่อสารกันด้วยคำพูด บางทีเรารู้สึกไหมคะว่าคนเนี้ยเราอยากพูดคุยกับเขา ถึงแม้ว่าเขาจะพูดธรรมดาธรรมดาไม่ใช่คำสรรเสริญเยินยอหรือยกยอปอปั้น แต่เราก็อยากคุยกับเขา บางคนเราไม่อยากคุยด้วยเลย เพราะว่ามันคายใจนะคะ คือมันหยาบไม่นึกถึงใจคนอื่น ระคายใจนะ ฟังแล้วมันรู้สึกไม่สบายใจที่เรียกว่าหยาบคายนะคะ บางทีเราคิดว่าคำว่าหยาบคายเนี่ยคือการพูดจาที่หยาบๆนะคะ จริงๆไม่ใช่นะคะ คือมันใจเราไม่ยอมรับอะค่ะ ก็มานึกถึงเรื่องราวในนิทานชาดกเรื่องหนึ่ง เป็นเรื่องของนายพรานนะที่ล่าเนื้อมาได้เป็นจำนวนมาก ในครั้งนั้นนะคะ ก็มีบุตรเศรษฐี4คน ก็เข้าเมืองไปที่จะซื้อเนื้อ แต่ว่าคือเขาได้สตังค์ไปอะค่ะ แต่ว่าเนื่องจากรู้ว่านายพรานนั้นได้เนื้อมาโดยไม่ได้ลงทุนก็อยากได้ นะวิธีการเนี่ยไม่เหมือนกันเลยนะคะ 4คนนั้น คนแรกบุตรเศรษฐีคนที่1เดินไปถึงก็บอกเฮ้ยนายพราน ขอเนื้อชิ้นหนึ่งได้ไหมนะคือคนเรานะคะถ้าจะรู้นิสัยกัน ก็จะรู้ไอ้ตอนที่ว่าพูดจากับคนที่ต่ำกว่าตัวเองนะพูดยังไงนะคะบุตรเศรษฐีคนนี้พูดกับคนที่ต่ำกว่าตนด้วยถ้อยคำที่หยาบและกริยาที่หยาบ นายพรานคนนี้ก็รู้สึกได้นะคะ ก็บอกว่าคำพูดนี้เป็นคำพูดที่หยาบมาก เป็นคำพูดที่ไม่มีใครอยากฟังแล้วก็ไม่อยากเข้าใกล้ ก็เลยแบ่งเนื้อให้ คือเขาก็ให้นะคะ ไม่ใช่มาให้ ก็ให้เนื้อเยื่อ ให้ในส่วนที่เป็นเยื่อขูดๆให้นะคะ ให้ไปนะคะ พอให้ไปแล้วบุตรเศรษฐีคนที่สองก็ เดินตามมาก็มาขอเนื้ออีกเหมือนกัน ก็บอกว่าพี่ชายขอเนื้อบ้างได้ไหมขอปันเนื้อหน่อย เขาก็บอกว่า อันเนี้ยคำพูดอันเนี้ยคำว่าพี่ชาย เปรียบเสมือนอวัยวะ เอางี้ละกันเราจะให้อวัยวะไปนะคะ บุตรเศรษฐีคนที่3นะคะ พอมาถึงก็บอกว่า พ่อในพรานนะขอแบ่งปันเนื้อให้กับฉันบ้างได้ไหม แต่เป็นถ้อยคำที่ไพเราะ นะคะ นายพรานก็บอกว่าคำว่าพ่อเนี่ยมันทำให้หัวใจคนหวั่นไหว เหมือนได้ยินเสียงลูกพูด เพราะฉะนั้นเอาส่วนหัวใจไปก็แล้วกันนะคะ ก็ชิ้นใหญ่หน่อยพอตัดหัวใจแล้วก็ตัดไปรอบๆนะคะ ในถาดนี้ไม่มีเนื้อเหลือนะคะ แต่จริงๆแล้วมีนะคือเนื้อทั้งหมดที่นายพรานมี บุตรคนที่4เดินมาถึงนะก็บอกว่า นายพรานเหนื่อยไหมนะออกไปเนี่ยล่าสัตว์ตั้งแต่เช้าไปทานอะไรก่อนที่บ้านไหม เสร็จแล้วก็พานั่งรถไปนะพาลากเกวียนไป พาไปทานข้าวแล้วก็บอกว่าแวะรับบุตรภรรยาด้วยก็แล้วกันเดี๋ยวก็เหนื่อยไหนๆก็รับแต่ท่านไปแล้วก็ไม่ดีเอาไปด้วยกันแล้วกันก็ไปเลี้ยงอาหารแล้วก็เห็นอะไรดีก็เหมือนกับมีผลไม้ก็ตัดให้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเสมือนหนึ่งให้ทรัพย์ในบ้านเพราะเขาเป็นบุตรเศรษฐีที่เกี่ยวกับพืชผลเพราะฉะนั้นบ้านมีพืชผลอะไรก็ตัดให้หมดเลย นายพรานคนนี้ก็นึกรักนะคะบอกว่าคนนี้มีอัธยาศัยดีนึกถึงใจคนอื่น สิ่งที่นายพรานอยากจะให้คือสัตว์ที่เขาได้มาทั้งหมดเลยค่ะเนื้อสัตว์ก็ยกให้แล้วก็เป็นสหายสนิทตั้งแต่นั้นมา ต่างกันไหมคะวิธีการพูด4แบบ และเนื้อก็ได้ต่างกันมันหมายถึงผลแห่งบุญผลแห่งกรรมที่ไม่เท่ากันทั้งที่เป็นคำพูดที่มีความหมายอันเดียวกันก็คือขอ แต่ว่าการขอเนี่ยนะคะมันต่างกันเหมือนกันค่ะเวลาเราไปที่ใดเนี่ยด้วยคำพูดแบบเดียวกันเนี่ยค่ะแต่ทำไมบางคนถึงได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการและบางคนไม่ได้อะไรเลยอยู่ที่คำพูดนี่แหละค่ะ เรียกว่าคำพูดหรือวาจาของบุคคลทั้งหลายเนี่ยนะมีความสำคัญนะคะเพราะเราใช้อยู่ทุกวันและเราก็สื่อกับคนทุกวันคนเราต้องมีสติในการพูดไม่ใช่ว่าพอเราจะพูดอะไรเราก็นึกถึงใจตัวเราว่าเราพึงพอใจแต่เราไม่เคยคิดเลยว่าคนที่รับฟังเขารู้สึกอย่างไร ลองดูนะคะลองคิดดูว่าถ้าเราได้ยินคำพูดแบบนี้เราชอบไหมเราจงพูดในสิ่งที่เราคิดว่าเราเองก็อยากฟังค่ะ